เอ๊ะวันนี้กลับบ้านดีกว่า รู้สึกว่าวันพรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นวันเกิดของเจ้าลิลลี่แล้วสินะ เอ๊ะ น้องพอใจนี่นะ สรุปน้องชื่อน้ำฟ้านะคะ น้ำฟ้ากับน้ำใส พรุ่งนี้ก็วันเกิดฟ้าใสแล้ว รู้สึกดีใจจัง เออ รู้สึกเหมือนมีคนอยากร่วมนะ เอานี้มาเก็บดีกว่า จึ๊บ เก็บแล้ว ไหนยืนขึ้นสิ ถอดรองเท้าเลยลูก รู้สึกจะตัวเล็กลงนะเนี่ย ลูกสาวของแม่ ไปนอนได้แล้วไหม เอากิ๊บมา เดินเตาะแตะเตาะแตะน่ารักจริงๆ ไปนอนเลยลูก ขอฟิว ขอฟิว โอ้ ไม่นะ ฉันจะต้องล้างหน้าอีกเหรอ นี่มันกลางคืนแล้ว จะทำยังไงให้ได้ล่ะเนี่ย ฉันก็เพิ่งกลับมากับลูกสาวด้วยสิ แม่คะ พรุ่งนี้วันเกิดหนูแล้ว ดีใจมากเลย หรอจ้าลูก แม่ก็รู้สึกดีใจกับหนูด้วย เย้ แม่ หนูอายุ 17 แล้วนะปีเนี้ย หรอ อายุ 17 แล้วหรอ โอ้ย อายุ 17 แล้ว เพื่อนหนูอีกคนนึงคือกีตาร์ น่าจะเป็นเมย์มั้ง แม่ลืมหมดแล้วล่ะ <laughs> แม่นี่ขี้ลืมจังเลยเนาะ อย่าว่าแม่ เดี๋ยวแม่ตีเลยนี่ ค่ะแม่ ค่ะ ค่ะ หนูไม่ว่าแม่แล้ว แต่แม่ใส่แว่นก็สวยอยู่นะ หรอ แม่รู้สึกว่าแม่ไม่ได้สวยขนาดนั้นนะลูก แม่ควรปิดเน็ตเล่นดีไหมเนี่ย ปิดเน็ตเล่นก็ดีนะคะแม่ จอลื่นดี รองเท้านี่ต้องเก็บไว้ตรงนี้นะคะแม่ เสื้อกันหนาวนี้ใช้ไว้ตอนหน้าหนาว ช่วงนี้ก็ใกล้หน้าหนาวแล้ว แม่อย่าลืมพกเสื้อกันหนาวไปด้วยนะคะ ทุกคนก็ด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาช่วยกันจัดบ้านธีม Merry Christmas นะคะ หรือเรียกง่ายๆก็คือ สุขสันต์วันคริสต์มาส ยังอีกหลายเดือนเลยนะ อีกหลายวันเลยนะคะกว่าจะวันคริสต์มาส แล้วก็วันปีใหม่แล้ว ดีใจอะ เดือนธันวาแล้ว อีกไม่นานก็ปีหน้าแล้วล่ะค่ะ 2025 ค่ะ ปีที่แล้ว 2023 ปีนี้ 2024 ปีหน้าก็ 2025 อีกแล้ว โอ้ย รู้สึกละลายจริงเลย อยู่แบบนี้ อีกนานก็สงกรานต์ ตรุษจีน ปีใหม่ โอ้ย ปีใหม่จะได้กินอะไรไหมเนี่ย ได้กินหมดแล้วล่ะ ถอดรองเท้าหน่อย แล้วเราจะต้องเอามาวางไว้ตรงนี้ เปลี่ยนนี่แต่ถอดต่างหู โอ้เอาละสบายหูหน่อย ถอดแหวนด้วย สบาย โล่งเลย ต่างหูก็เก็บไว้ เอาละเสื้อผ้าลูกเราใส่เสร็จแล้วซักแล้วไปซักที่ร้านมา ก็ต้องเก็บไว้ละ เอาละกระเป๋าพรุ่งนี้ก็ต้องไปเรียนอีก โอ้ย พรุ่งนี้วันเกิดก็ยังต้องไปเรียนอีก แม่รู้สึกไม่วางใจเลย เสียงเราจะแบบว่าให้ทุกคนได้ยินนะทุกคนชอบเสียงไหน เสียงหนึ่งสวัสดีครับทุกคน เสียงสองคือแบบจะเป็นเสียงแบบอ่อนโยนนะคะ เสียงสามคือจะเป็นเสียงเด็กนะคะ คือเราไม่พูดให้ฟังหรอก เราฟังเองจากลูกเรานะคะ แว่นตาเอาไว้เก็บไว้ในนี้ดีกว่านะ เอาเสียงสองดีกว่าตอนนี้ใช้เสียง เอาล่ะ แม่เดินไปแล้วนะลูก ค่ะแม่ เสียงสามแล้วนะคะ แม่คะว่าแต่หนูจะต้องแบบ พรุ่งนี้หนูวันคริสต์มาสก็อีกไม่นานนี้ที่โรงเรียนหนูจะมีจัดงานนะแม่ เดือนหน้า หนูจะมีแข่งกีฬาสี แล้วอ่ะ แล้วแม่จะทำยังไงเหรอ แม่ก็จะเป็นกำลังใจให้กับลูกนะสิจ๊ะ ลูกแม่ต้องเก่งอยู่แล้ว หนูทำได้ แม่เชื่อว่าหนูทำได้นะจ๊ะ หนูยังไงหนูก็ทำได้อยู่แล้วค่ะแม่ กีฬาสีปีนี้หนูจะเป็นนักกีฬาให้ได้เลย หนูเก่งกีฬามาก ทำให้มันได้จากตรงตามคำพูดนะจ๊ะ ค่ะแม่ ถ้าจำไม่ได้แม่ไม่ให้รางวัลนะ คืออะไรหรอแม่รางวัลน่ะ แม่ไม่บอกหรอกจ้ะ แต่รางวัลที่ยิ่งใหญ่มาก ที่แม่จะมอบให้หนูและหนูก็ต้องดีใจ จริงเหรอคะแม่ เฮ้ย ตื่นเต้นน่ะ งั้นเดี๋ยวหนูไปอาบน้ำก่อนนะคะแม่ ไปเลยจ้ะ แม่ให้อาบน้ำได้แล้วนะ อย่าลืมแปรงฟันด้วยนะลูก แม่ไปแล้วนะ ค่ะแม่ อ๋อ ฉันรู้สึกเหนื่อยจังเลย ช่วงนี้มันก็อากาศร้อน เปลี่ยนเสื้อหน่อยดีกว่า เปลี่ยนเสื้อเป็นเสื้อตัวนี้ จะได้คลายความร้อนลงได้หน่อย โอ้ เย็น เปิดแอร์เนี่ย แอร์เปิดแล้ว สว่างด้วย ลูกอย่าพึ่งนะ แม่กำลังจะซักเสื้อผ้าก็ซัก หนูก็ไอ้นั่นบ้างนะ ค่ะแม่ แม่รีบออกไปได้แล้ว หนูสึก โอเค อ่ะ หยิบโทรศัพท์มาหน่อยดีกว่า ไม่ได้เก็บไว้ในนี้นี่นะ แล้ว ฉันลืมไว้ที่ไหนอีกแล้วเนี่ย โอ้ ให้ตายเลยสิ ฉันลืมไว้ที่รถอะ ช่างมัน ไหนๆพรุ่งนี้ก็จะไปอยู่แล้ว เมื่อยตัว iPad ก็อยู่นั่นอีก โอ้ยไม่น่าทิ้งของทุกอย่างไว้ที่นั่นเลย ไหนโทรศัพท์ลูก ลูกมีโทรศัพท์ด้วย ยืมโทรศัพท์หน่อยนะลูก ได้ค่ะแม่ ว่าแต่แม่เอาไปทำอะไร แม่ไม่บอกหรอกจ้า อันนี้เป็นความลับของผู้ใหญ่ เอ้ยดีนะ โทรศัพท์ที่ฉันเพิ่งซื้อให้ลูก ไหนตรวจเช็คซิงานบ้านปีนี้อ๋อ อะไรของแม่เนี่ย ไปอาบน้ำก็ได้ ต้องใส่สีอะไรก็ได้แม่เราบอกแต่เราจะใส่สีนี้ เดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนซักนี้ด้วย ซักต่อเลย สบายจริงๆ แบบนี้แหละ สดชื่น อาบน้ำเสร็จแล้ว ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าดีกว่า รีบเปลี่ยนเลยนะ แม่กำลังดูโทรศัพท์อยู่อะ เลือกเสื้อผ้าที่จะใส่คืนนี้ เสื้อผ้าเรามีอยู่แล้วนี่ เดินอ้อมไปเอาดีกว่า ไม่ได้อยู่ตรงนี้แฮะ งั้นแสดงว่าก็ต้องอยู่ตรงนี้ นี่ไง เปิดมาปุ๊บเจอเลย โอ๊ย ทำไมเราตาถั่วเนี่ย เอาชุดไปให้แม่ใส่เถอะ แม่นี่จ้ะชุด เดี๋ยวหนูเอาไปตากก่อนนะ จ้า ซักก่อนนะจ้า อย่าลืมเก็บชุดของด้วยล่ะ ค่ะแม่ ซักชุดตัวนี้ เก็บชุดตัวนี้ โอ้ เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าผ้านี้มันปั่นอะ เอาล่ะ เก็บเสื้อแบบนี้เข้า แล้วลองดูสิปั่นแบบนี้จะปั่นได้ไหม อ๋อ เราต้องหันด้านไปแค่แบบนี้ถึงมันจะปั่นได้ใช่ไหม ต้องใส่เสื้อตัวนี้เหรอ โอเค ตากผ้าดีกว่า เอาล่ะ เสร็จแล้ว ผ้าตากเสร็จแล้ว ตากผ้าด้วยแม่บอก เก็บเสื้อผ้าตัวเก่าไปดีกว่า เปิดไฟหน่อยให้มันสว่าง สว่างแสบตาเวอร์ ไปดีกว่า ฉันนี่เป็นคนเดินเร็วตั้งแต่เด็กเลย จึ๊บ นี่แหละ ยังไม่ได้แกะผมเลย เดี๋ยวค่อยไปหวีละกัน โอ๊ย หยิบยากมากเลย ช่างมันหนีไว้ก่อน เปิดไฟหน่อย จะนั่งทำงานคุณครูที่คุณครูสั่งไว้กระเป๋าล่ะ นี่คุณครูสั่งงานนี้ไว้ เราต้องทำ เอาล่ะ ปากกาเจ้าดีเจ้าเดิม ใช้มันซะ จึ๊บ สนุกจังเลย เขียนต่อ เขียนต่อ ฉันเขียนกลอนเก่งมากเลยแหละ อันนี้แหละกระเป๋าสีชั้น แล้วก็นี่สมุดบันทึก ฉันจะต้องทำงานบ้านทุกอย่าง แต่แม่ฉันไม่เคยว่าเลย อ่ะ เขียนต่อดีกว่า โอ้ ลูกทำเสร็จแล้วเหรอ นี่จะลูกโทรศัพท์วางไว้ได้ค่ะแม่ แม่ไปอาบน้ำแล้วรีบนอนนะลูก ทำการบ้านเสร็จแล้วรีบนอนเลยนะ โอ้ย โอ้ย ช่วงนี้มันหาวบ่อย ง่วงนอนก็ง่วง อุ้ย ปวดหลังจริงๆเลย จะต้องมาเปลี่ยนเสื้อผ้าอีก เอาล่ะ เปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นตัวนี้ สีฟ้า เอานี้ออกก่อน เอาเสื้อผ้าไปซักดีกว่า โอ้ ฉันจะต้องครอบผมเพื่อสระผม ไหนไปดูสิ ฉันจะต้องทำอะไรบ้าง เปลี่ยนทรงผมให้ลูกสาว ลูกสาวเราเป็นคนผมเรียบค่ะ กิ๊บปิดกิ๊บเขาด้วย เอาล่ะ ฉันจะต้องเก็บหน้าม้าฉันให้หมด ไม่งั้นฉันก็อาบน้ำไม่ได้ เก็บแบบนี้แหละ ฉันจะต้องเอาหน้าม้าไว้ข้างนึง แบบนี้แหละดีที่สุดแล้ว รอนานนิดนึงนะทุกคน เอาล่ะเสร็จแล้ว ฉันก็จะต้องมาเปิดน้ำ เปิดน้ำหน่อยเพื่อน โอ้ แบบนี้ล่ะผ่อนคลาย เย็นสบายอย่างกับขึ้นสวรรค์ เอาล่ะเสร็จแล้ว แล้วผ้าพวกนี้เอาตากไว้ที่ไหนเนี่ย ฉันจะต้องหาไม้แขวนเสื้อต่ออีกนะ โอ้ ถึงแล้ว นี่ละไม้แขวนเสื้อ นี่ไง เอาออกมาสักอีกหนึ่งอันก็ดี อุ๊ย อุ๊ย เอาล่ะ จะเอาออกนะ แล้วจะเป็นที่แขวนเสื้อผ้า ตรงนี้ก็จะต้องเอาออกเหมือนกัน มาตากไว้ตรงนี้แล้วกัน ตรงนั้นก็ไม่ค่อยใช้อยู่แล้ว ใส่ไว้มันจะได้ดีขึ้น ไม่ต้องใส่เช็ดหน้าหน่อยดีกว่า เช็ดหน้าหน่อยดีกว่า เช็ดเช็ด สะอาดแล้ว เช็ดหน้าอีกสักนิดนึง อันนี้ผ้าเช็ดผ้าเปียกกระดาษทิชชู่เปียก เช็ดหน้าหน่อย จิ ใส่น้ำมูกเสร็จแล้ว โอ้ย ผ่อนคลาย ใช้ครีมหน่อย ครีมตัวนี้แหละสบาย ครีมอันนี้ยิ่งดีเลย ทาครีมคุกกี้อีกสักนิดนึงแล้วกัน ครีมกันแดดไม่ต้องเพราะเราหน้าใสอยู่แล้ว ครีมคุกกี้น่าจะได้หอมๆ เสร็จแล้ว ไปดีกว่า วันนี้ใส่ชุดนอนเป็นแขนสั้น กางเกงขาสั้น เสื้อแขนสั้น เจอแล้วนี่ไง เสร็จแล้วผ้ามาตากไว้ข้างนอก เราจะต้องไปแกะผมก่อนไหมเนี่ย ก่อนจะนอนค่อยหวีผมก่อนละกัน ผมเรายาวมาก ปิดหน่อย เอาล่ะ มานอนดูทีวีตรงนี้ดีกว่า นอนเลยละกัน นอนดูทีวีแล้ว เอ๊ะ ทำเสร็จแล้วไปดูทีวีกับแม่ดีกว่า น้องไปด้วยดีกว่า คิดถึงน้อง อันนี้ไว้นี่ดีกว่า ป่ะ ไปกับพี่นะ น้องคนนี้นะคะ อายุ4 ขวบแล้ว อ๋อ น้องมาดูทีวีหน่อย แม่มานี่หนูพาน้องมาดูทีวี ฮะ ฮ่าฮ่าฮ่า ตลกจังเลย ฮ่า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  ฮ่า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  ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว อ้าว เด็กๆนี่ช่างดูจริงๆ โตขึ้นไปจะเหมือนพ่อเธอไหมเนี่ย แม่หนูอยากนั่งดูข้างล่างอะ ฮ่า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 เด็กๆนั่งดูอย่างตลก วันนี้นะคะเราก็จะพาไปดูวันพรุ่งนี้นะคะ เป็นวันเกิดของลูกสาวเราอายุ 16 ปีค่ะ ครบอายุของเขาแล้ว เอ้ย 17 ปี ปิดเสียงแป๊บนึงนะ พอเลยค่ะทุกคน ปวดหลัง เอาล่ะ ดูทีวี ปิดหน่อยดีกว่า ตรงนี้จะต้องปิด เพื่อให้มันสมกับเป็นโรงหนัง ปิดหน่อยตรงนี้ ตรงไหนนะสว่างวูบเลยตรงนี้ด้วย ห้องเราห้องลูกสาวเราด้วย ปิดไฟ ปิด เอ้ย อันนี้คือสว่างทั่วห้องเลยเหรอ โอ้โห สว่างทั่วห้องเลย โอ้โห สมกับเป็นโรงหนังจริงๆ <laughs> ไม่ไหวแล้ว ป้าเด็กๆปิดทีวีได้แล้วจ้า ถึงเวลานอนของเด็กๆหนูๆแล้วนะ ฮ่าฮ่าแม่หนูยังขำอยู่เลยอะ หนังเมื่อกี้ตลกมาก ไปนอนได้แล้วนะ น้ำฟ้า น้ำใส นอนได้แล้วลูก น้ำฟ้านอนได้แล้วนะ อ๋อ เหนื่อยจริงๆ ผ่อนคลายตาหน่อยดีกว่า โอ้ อย่างนี้แหละ อ๋อ บ๊ายบายนะ